ทรัพยากรดิน เสนอ คุณครูจุรีรัตน์ แก้วหล้า
สมาชิกในกลุ่ม 1. นายวิสุทธิ์ เกิดลาภผล เลขที่ 12 2. นางสาวธัญวลัย วินสน เลขที่ 22 3. นางสาวปุณณดา ดำคง เลขที่ 25 4. นางสาววรัญญา ช่วยสุวรรณ เลขที่ 27
ทรัพยากรดิน หมายถึง สสารที่ปกคลุมผิวโลก เกิดจากการแปรสภาพหรือสลายตัวของหินแร่ธาตุและอินทรีย์วัตถุผสมคลุกเคล้ากันตามธรรมชาติ รวมกันเป็นชั้นบางๆ และเมื่อมีน้ำและอากาศที่เหมาะสม ก็จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ สีของดินจะทำให้ทราบถึงความอุดมสมบูรณ์ ปริมาณอินทรีย์วัตถุที่ปะปนอยู่และแปรสภาพเป็นฮิวมัสในดิน ทำให้สีของดินต่างกัน โดยถ้ามีฮิวมัสน้อยสีจะจางลงถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์น้อยนั่นเองครับ ความสำคัญของทรัพยากรดิน 1. ใช้ในการเกษตรกรรม ดินเป็นต้นกำเนิดของการเกษตรกรรม เป็นแหล่งผลิตอาหารของมนุษย์ อาหารที่มนุษย์เราบริโภคทุกวันนี้มาจากการเกษตรกรรมถึง 90% 2. ใช้ในการเลี้ยงสัตว์ พืชและหญ้าที่ขึ้นอยู่บนดินเป็นแหล่งอาหารของสัตว์ ตลอดจนเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์บางชนิด เช่น งู หนู แมลง และสัตว์อื่นๆ 3. เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยพื้นดิน เป็นแหล่งที่ตั้งของเมือง บ้านเรือน ทำให้เกิดวัฒนธรรมและอารยธรรมของชุมชนต่างๆ มากมาย 4. เป็นแหล่งกักเก็บน้ำ ถ้าน้ำที่อยู่ในรูปของความชื้นในดินมีอยู่มาก ก็จะกลายเป็นน้ำใต้ดิน น้ำเหล่านี้จะค่อยๆ ซึมลงที่ต่ำ เช่น แม่น้ำ ลำคลอง ทำให้เรามีน้ำใช้ตลอดปี ชนิดของดิน 1. ดินเหนียว เป็นดินที่เมื่อเปียกแล้วมีความยืดหยุ่น อาจปั้นเป็นก้อนหรือคลึงเป็นเส้นยาวได้ เหนียวเหนอะหนะติดมือ เป็นดินที่มีการระบายน้ำและอากาศไม่ดี มีความสามารถในการอุ้มน้ำได้ดี มีความสามารถในการจับยึดและแลกเปลี่ยนธาตุอาหารพืชได้สูงหรือค่อนข้างสูง เป็นดินที่มีก้อนเนื้อละเอียด เพราะมีปริมาณอนุภาคดินเหนียวอยู่มาก เหมาะที่จะใช้ทำนาปลูกข้าวเพราะเก็บน้ำได้นาน 2. ดินทราย เป็นดินที่มีการระบายน้ำและอากาศดีมาก มีความสามารถในการอุ้มน้ำต่ำ มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ เพราะความสามารถในการจับยึดธาตุอาหารพืชมีน้อย พืชที่ชั้นบนดินทรายจึงมักขาดทั้งอาหารและน้ำ 3. ดินร่วน เป็นดินที่มีเนื้อดินค่อนข้างละเอียดนุ่มมือ ยืดหยุ่นได้บ้าง มีการระบายน้ำได้ดีปานกลาง จัดเป็นเนื้อดินที่เหมาะสมสำหรับการเพาะปลูก ในธรรมชาติมักไม่ค่อยพบ แต่จะพบดินที่มีเนื้อดินใกล้เคียงกันมากกว่า ปัญหาทรัพยากรดิน การชะล้างพังทลายของหน้าดิน การชะล้างพังทลายหรือการกร่อนของดิน คือการที่ดินถูกพัดพาโดยธรรมชาติหรือการกระทำของมนุษย์จนทำให้ผิวหน้าดินหายไป หรือเกิดเป็นร่องขนาดต่างๆ ปัจจัยที่ทำให้เกิดการชะล้างพังทลายของดินที่สำคัญได้แก่ ความลาดชัน ความยาวของความลาดชัน ปริมาณน้ำฝน ลักษณะของเนื้อดิน ชนิดหรือประเภทของสิ่งปกคลุมดิน ตลอดจนการมีหรือไม่มีมาตรการอนุรักษ์ดินและน้ำ ผลของการชะล้างพังทลายของดินที่ใช้ทำการเกษตร โดยจะเห็นได้จากผลผลิตของพืชลดลง โครงสร้างทางกายภาพของดินเสียไป ความอุดมสมบูรณ์ของดินลดลงเนื่องจากธาตุอาหารถูกพัดพาไป และชั้นดินจะบางลงเนื่องจากหน้าดินถูกพัดพาไป ดังนั้นหากต้องการใช้ดินในการเกษตรจะต้องมีแนวทางการป้องกัน ไม่ให้ดินถูกชะล้างพังทลาย โดยในปัจจุบันกรมพัฒนาที่ดินได้ส่งเสริมให้มีการนำระบบอนุรักษ์ดินและน้ำมาใช้ในการป้องกันและแก้ไขปัญหา
เปรี้ยวจัด หมายถึงดินที่เป็นกรดจัดมากหรือเป็นกรดรุนแรงมาก เนื่องมาจากกรดกำมะถันส่งผลกระทบต่อพืชที่ปลูก ทำให้ขาดธาตุอาหารของพืช เกิดความเป็นพิษจากเหล็ก และอลูมิเนียมที่ละลายออกมามาก ลักษณะของดินเปรี้ยวจัดคือเนื้อดินเป็นเนื้อดินเหนียวจัด พบสารสีเหลืองฟางข้าวที่เรียกว่าจาโรไซต์หรือตะกอนน้ำทะเลที่มีองค์ประกอบของสารกำมะถันมาก ภายในความลึก 150 เซนติเมตรจากผิวดิน หรือพบชั้นดินเลนเหนียวหรือร่วนเหนียวปนทรายแป้ง ชั้นดินเลนนี้เมื่อแห้งมีปฏิกิริยาดินเป็นกรดจัดมาก ถึงกรดรุนแรงมาก ค่า pH จะน้อยกว่า 4.5 ปัญหาของดินเปรี้ยวจัดคือ ดินเป็นกรดจัดมาก มีค่า pH ต่ำกว่า 4.5 มีความเป็นพิษของอลูมิเนียม เหล็ก แมงกานีส ซัลไฟต์ ขาดธาตุอาหาร ไนโตรเจน และฟอสฟอรัส พื้นที่ลุ่มต่ำ น้ำท่วมขัง และโครงสร้างดินแน่นทึบ ทำให้ดินมีการระบายน้ำเร็ว เนื้อดินเป็นดินเหนียวถึงดินเหนียวจัด เมื่อดินแห้งจะแข็งและแตกระแหงทำให้ไถพรวนยาก ดินเปรี้ยวแบ่งได้เป็น 3 ประเภทตามระดับความลึกของจุดประสีเหลืองฟางข้าวที่พบ ประเภทที่ 1 ดินเปรี้ยวจัดระดับตื้นพบจาโรไซต์ภายใน 50 เซนติเมตรจากผิวดิน ประเภทที่ 2 ดินเปรี้ยวจัดระดับลึกปานกลางพบจาโรไซต์ภายในช่วง 50-100 เซนติเมตรจากผิวดิน ประเภทที่ 3 ดินเปรี้ยวจัดระดับลึกพบจาโรไซต์ที่ระดับความลึกมากกว่า 100 เซนติเมตรจากผิวดิน วิธีแก้ปัญหาดินเปรี้ยวจัดทำได้โดยการใช้น้ำชะระล้างกรดออกจากดินควบคู่กับการใช้ปูนปรับปรุงดิน เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ดินด้วยปุ๋ยเคมี ปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยคอก เป็นต้น และการบริหารจัดการน้ำอย่างเหมาะสมเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดกรดกำมะถัน การกระจายตัวของพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดจะพบมากในภาคกลาง รองลงมาเป็นภาคตะวันออก และภาคใต้ ดินอินทรีย์หมายถึงดินที่มีสารอินทรีย์ในรูปของอินทรีย์คาร์บอนอยู่ในเนื้อดินมากกว่า20%โดยจะพบการสะสมของอินทรียวัตถุเป็นชั้นหนามากกว่า 40 เซนติเมตร มีซากพืชที่ผุพังและยังสลายตัวไม่หมดปะปนอยู่ ลักษณะของดินอินทรีย์คือ ดินที่มีการสะสมเศษชิ้นส่วนพืช ที่กำลังสลายตัวเกิดเป็นชั้นหนามากกว่า 40 เซนติเมตรค่ะ ปัญหาของดินอินทรีย์คือ ดินอินทรีย์ในพื้นที่ลุ่มต่ำจะมีน้ำขัง หรือชื้นแฉะเกือบตลอดปี ในพื้นที่เหล่านี้จะมีกิจกรรม การย่อยสลายอินทรียวัตถุโดยจุลินทรีย์เกิดขึ้นได้ไม่ดีนัก ทำให้มีกระบวนการสะสมของอินทรียวัตถุมากกว่ากระบวนการย่อยสลาย พบชั้นดินเลนของตะกอนน้ำทะเล ที่มีองค์ประกอบของกำมะถันอยู่สูง หรือที่เรียกว่าโพไลท์ เมื่อชั้นดินนี้แห้งและสัมผัสอากาศ เกิดเป็นกรดกำมะถัน จะทำให้ดินมีความเป็นกรดรุนแรงมาก ค่า pH จะน้อยกว่า 4.5 เกิดความไม่สมดุลของธาตุอาหาร เกิดความเป็นพิษของเหล็ก และอลูมิเนียม ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ไม่ดี ผลผลิตต่ำ เมื่อดินแห้งจะยุบตัวมาก ติดไฟได้ง่าย วิธีแก้ปัญหาของดินอินทรีย์นะคะ จากการศึกษาวิจัยยังไม่พบวิธีที่เหมาะสม เนื่องจากสมบัติทางกายภาพและเคมีไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง การจัดการจะค่อนข้างยากและมีการลงทุนสูง จึงควรรักษาไว้ให้เป็นป่าพรุดังเดิม การกระจายตัวของพื้นที่ดินอินทรีย์จะพบในบริเวณที่ลุ่มขังชายฝั่งทะเลของภาคใต้และภาคตะวันออกค่ะ
ดินเค็ม หมายถึงดินที่มีเกลือที่ละลายได้ในสารละลายดินปริมาณมากจนกระทบต่อการเจริญเติบโตและผลผลิตของพืช สังเกตจะพบคราบเกลือเป็นหย่อมๆ โดยเฉพาะในฤดูแล้ง พืชมักจะแสดงอาการใบไหม้ ลำต้นแคระแกร็น เนื่องจากเกิดอาการขาดน้ำ และมีการสะสมไอออนที่เป็นพิษในพืชมากเกินไป ทำให้เกิดความไม่สมดุลของธาตุอาหารพืช ดินเค็มที่พบในประเทศไทย สามารถจำแนกตามลักษณะการเกิดและสัณฐานภูมิประเทศได้สองประเภท 1. ดินเค็มชายฝั่งทะเล มักพบบริเวณตามแนวชายฝั่งทะเล ซึ่งยังคงมีน้ำท่วมถึง หรือเคยเป็นพื้นที่ที่มีน้ำทะเลท่วมมาก่อน พบมากที่สุดในภาคใต้ เกิดจากการได้รับอิทธิพลของน้ำขึ้นน้ำลง ทำให้เกิดการสะสมของเกลือในดิน 2. ดินเค็มบก พบบริเวณแอ่งที่ลุ่มหรือตามเนินพื้นที่ต่อเนื่องระหว่างสภาพพื้นที่แบบลูกคลื่น พบมากในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เช่น บริเวณขอบเขตแอ่งโคราช แอ่งสกลนคร และพบบ้างในภาคกลางแถบจังหวัดเพชรบุรี วิธีแก้ปัญหาดินเค็มทำได้โดยการใช้วัสดุอินทรีย์ เช่น ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยพืชสด นำมาใส่ เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน ควบคู่กับการจัดการระบบชลประทาน เพื่อชะล้างเกลือออกจากหน้าดิน และควบคุมการสะสมของเกลือที่ผิวดิน
ดินทรายหมายถึงดินที่มีเนื้อดินบนเป็นดินทรายหรือดินทรายปนดินร่วน เกิดเป็นชั้นหนามากกว่า 100 เซนติเมตรจากผิวดิน รวมถึงพื้นที่มีชั้นทรายหนามากกว่า 90 เซนติเมตรจากผิวดิน ที่รองรับด้วยชั้นดาน ดินเหนียว ดินร่วน หรือพบชั้นดานอินทรีย์ภายในความลึก 100 เซนติเมตร ลักษณะของดินทรายคือ ดินที่เนื้อดินเป็นดินทรายหรือดินทรายปนดินร่วน เนื้อดินเหนียวมีน้อย เป็นดินที่ไม่มีโครงสร้าง มีลักษณะเป็นเม็ดเดี่ยวๆ มีการเกาะตัวหรือยึดตัวของเม็ดดินต่ำ ปัญหาของดินทรายคือ ดินเกิดการชะล้าง พังทลายได้ง่าย มีการระบายน้ำดีถึงดีเกินไป ไม่อุ้มน้ำ ทำให้เกิดปัญหาพืชขาดน้ำ ความอุดมสมบูรณ์ของดินต่ำ บางพื้นที่ดินแน่นทึบจากการเกษตรกรรมไม่เหมาะสม ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการชอนไชของรากพืช วิธีแก้ปัญหาของดินทรายโดยการเพิ่มอินทรียวัตถุ เช่น ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก หรือปุ๋ยพืชสดให้แก่ดิน การปลูกพืชคลุมดินเพื่อป้องกันการระเหยน้ำและรักษาความชื้นไว้ในดิน และการจัดระบบการให้น้ำ เช่น การให้น้ำแบบหยด หรือขุดสระเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงที่พืชขาดน้ำเป็นต้น การกระจายตัวของพื้นที่ดินทรายพบมากในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รองลงมาคือภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ และภาคเหนือ
ลักษณะของดินตื้น คือดินที่มีลูกรัง กรวด หรือเศษหินปะปนอยู่ในเนื้อดิน โดยมีความหนาของชั้นดินบนน้อยกว่า 50 เซนติเมตรจากผิวดิน ปัญหาของดินตื้น คือการที่ในเนื้อดินมีชั้นลูกรัง ก้อนกรวด หรือเศษดินปะปนอยู่ ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการชอนไชของรากพืช และการไถพรวน ดินมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ มีความสามารถในการดูดซับน้ำและธาตุอาหารต่ำ เนื้อดินเหนียวมีน้อยทำให้การยึดตัวของเม็ดดินไม่ดี เกิดการชะล้างพังทลายได้ง่าย วิธีแก้ปัญหาดินตื้น ควรเลือกพื้นที่ที่มีหน้าดินหนากว่า 25 เซนติเมตรมาใช้ในการเกษตรกรรม เพิ่มอินทรียวัตถุ เช่น ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยพืชสด เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้ดิน รวมถึงการจัดการแหล่งน้ำและระบบการให้น้ำของพืชด้วย การกระจายตัวของพื้นที่ดินตื้นพบมากในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รองลงมาคือภาคเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคใต้ ดินตื้นจะแบ่งออกเป็น 4 ประเภท 1. ดินตื้นที่มีการระบายไม่ดี พบในบริเวณที่ราบต่ำมีน้ำขัง ในช่วงฤดูฝนขุดลงไปจากผิวดินที่ระดับความลึก 25-50 เซนติเมตร จะมีกรวดหรือลูกรังปนอยู่ในเนื้อดินมากกว่า 35% ถ้าขุดลึกลงไปจะเป็นชั้นดินที่มีศิลาแลงอ่อนปนทับอยู่ในบนชั้นหินพุ 2. ดินตื้นปนลูกรังหรือกรวดที่มีการระบายน้ำดี พบตามพื้นที่ลาดหรือเนินเขาตั้งแต่บริเวณพื้นผิวดินลงไปมีลูกรังหรือหินกรวดปะปนอยู่ในดินมากกว่า 35% บางแห่งมีศิลาแลงปนกระจัดกระจายที่ทั่วบริเวณดิน 3. ดินตื้นปนหินมีการระบายน้ำดี พบตามพื้นที่ลาดหรือบริเวณเนินเขา เมื่อขุดลงไปที่ความลึกประมาณ 30-50 เซนติเมตร จะพบเศษหินน้อยหินใหญ่ปะปนอยู่ในเนื้อดินมากกว่า 35% บางแห่งพบหินพุหรือหินแข็งปนอยู่ 4. ดินตื้นปนปูนมาร์ล พบบริเวณที่ลาดเชิงเขา เมื่อขุดลงไปในระดับความลึก 20-50 เซนติเมตร จะพบสารประกอบจำพวกแคลเซียมหรือแมกนีเซียมคาร์บอเนตอยู่ ทำให้ดินประเภทนี้จัดว่าเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์สูง แต่มีข้อเสียคือฤทธิ์เป็นด่างค่ะ
การอนุรักษ์ การอนุรักษ์ดินที่ถูกต้องตามหลักวิชาการเกษตรกรรมสมัยใหม่ทำได้หลายวิธีดังนี้ 1. การปลูกพืชคลุมดิน เช่น พืชตระกูลถั่ว ซึ่งนอกจากจะช่วยยึดดินแล้ว ยังช่วยตรึงไนโตรเจนในอากาศ ทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มขึ้น 2. การปลูกพืชหมุนเวียน จะช่วยลดโรคระบาดของพืชและช่วยเพิ่มผลผลิต 3. การปรับปรุงดิน เช่น การใส่ปุ๋ยหมักเพื่อเพิ่มแร่ธาตุในดิน 4. การปลูกพืชแบบวนเกษตรสามารถทำได้ 3 แบบ คือ 1. การปลูกไม้ยืนต้นควบคู่กับพืชเกษตร 2. การปลูกไม้ยืนต้นควบคู่กับพืชอาหารสัตว์และเลี้ยงสัตว์ 3. การปลูกไม้ยืนต้นควบคู่กับพืชเกษตรและเลี้ยงสัตว์ จะช่วยลดการพังทลายของดิน ช่วยเก็บความชุ่มชื้น และรักษาสมดุลของธาตุในดิน 5. การปลูกพืชแบบขั้นบันได จะช่วยลดความลาดของพื้นที่ ทำให้ดินมีสภาพโครงสร้างที่ดี พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เต็มที่
6. ป้องกันการพังทลายของหน้าดิน 7. เลือกใช้ประโยชน์จากดินให้เหมาะสมกับลักษณะของดิน เช่น การเพาะปลูกและการเลี้ยงสัตว์ ต้องได้สัดส่วนสมดุลเหมาะสมกัน เพื่อรักษาระบบนิเวศตามธรรมชาติและคุณภาพของสิ่งแวดล้อม